สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG แล้วก็bigglive บอร์ดนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนจาก Realme รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังจะเปิดขายกันอีกไม่นานนี้นะครับที่จริงก็ขายไปแล้วล่ะนั่นก็คือ Realme 3 นั่นเองครับมือถือราคาเริ่มต้นที่ 4,590 แล้วก็ตอนวันที่ 27 ที่ผ่านมาก็ทำตลาดแตกไปทีหนึ่งเพราะว่าราคาเริ่มต้น 4,290 นั่นเองและมีโปรโมชั่นจาก True นะครับเริ่มต้นที่ 2,490 บาทอ้าวแล้วมันดีจริงเหรอมาดูรีวิวกันดีกว่าครับ หน้าจอ Realme 3 นะครับมาพร้อมกับความละเอียด HD+ ขนาด 6.22 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 1520 x 720 เรียกได้ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าส่วนต่างๆของตัวหน้าจอนั้นก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ เป็นมิตรกับคนใช้งานอย่างแน่นอนครับ ด้านซ้ายของเครื่องนะครับมาพร้อมกับปุ่มปรับระดับเสียงแล้วก็มีช่องใส่ซิมนะครับเราสามารถใส่ซิมพร้อมกันได้2ช่องแบบนาโนซิมแล้วก็ micro SD 1 ช่องนะครับเรียกได้ว่าออกแบบได้ดีแล้วก็มีการไล่สีนะครับจากอ่อนไปหาเข้มนะครับโดยล่างจะอ่อนและบนจะเข้ม ทางด้านข้างขวาก็เหมือนกันนะครับมีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ standby มาให้พร้อมกับสีที่ไล่จาก บนนะครับเข้มแล้วก็ล่างไปหาอ่อนเหมือนกับด้านข้างซ้ายไม่มีผิดเลยครับ ล่างสุดของเครื่องมาพร้อมกับช่องเสียบหูฟังแล้วก็มีไมโครโฟนนะครับพร้อมกับ ช่องเสียบไมโคร USB และลำโพงของตัวเครื่องที่ออกแบบได้ค่อนข้างเหมาะสมและลงตัวอย่างมากเลยทีเดียวครับ Realme ถือว่าเป็นอีกมือถือนึงที่ผมชอบในการออกแบบเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นลูกของ OPPO แต่ก็มีความโดดเด่น กลับกันครับฝั่งข้างบนมันจะไม่มีอะไรเลยก็เลยจะปล่อยเป็นเรียบแล้วก็โชว์สีอย่างที่คุณเห็นนะครับเรียกได้ว่ามันก็ตามราคาแต่ว่าเท่าที่ทัชชิ่งกับฟีเจอร์และตัวเครื่องนะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับ สำหรับด้านหลังของเครื่องนะครับเครื่องนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็มีกล้องหลังคู่ความละเอียดอยู่ที่ 13.2 ล้านพิกเซลพร้อมกับ LED แฟลชมาให้แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือพร้อมกับโลโก้ Realme อยู่ข้างล่างนะครับถือว่าโดดเด่นมาก ในเรื่องความปลอดภัยนะครับของมือถือรุ่นนี้ขอลองปิดหน้าจอก่อนนะฮะก็จะมี 1 ตัวของสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับเพียงแค่ใช้นิ้วธรรมดาก็สแกนเข้าไปได้ละ อีกระบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการสแกนใบหน้านะครับซึ่งจะใช้กล้องด้านบนตรงนี้นะครับเป็นการจับแล้วก็ มีการเพิ่มแสงได้อันนี้เนี่ยมันปลดอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมทำใหม่ ปึ๊บ มันจะเห็นคือถ้าเรามันเห็นหน้าเรานิดนึงเนี่ยมันจะปลดเลยนะครับแต่ว่าทางนี้มันจะไม่ปลด เนี่ยครับแป๊บนึงก็ปลดแล้วเราก็แค่ปัดหน้าจอเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ สำหรับลูกเล่นหน้าตาของ UI ของ Realme นะครับก็ยังคงเป็น Color OS 6 เหมือนกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Android Pie นะฮะจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของ Notification ที่เรียกได้ว่าใหญ่โตอลังการแล้วก็ใช้งานได้ดี รวมถึง มีการปรับเนี่ยครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆได้การทำงานของมันนั้นค่อนข้าง smooth และละมุนอย่างมากเลยทีเดียวครับมี Smart Assistant นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ เนี่ยครับเรียกสิ่งต่างๆที่เราต้องรู้ในชีวิตประจำวันขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับก็อย่างเช่นอากาศวันนี้เป็นยังไงวันนี้วันที่เท่าไหร่ สภาพอากาศเป็นสภาพการเดินนั้นเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เยอะอยู่แล้วก็มีในเรื่องของเครื่องมือนะครับก็มีเครื่องคิดเลขเครื่องอัดเสียง มีเข็มทิศมาให้เรียกได้ว่าพื้นฐานของมือถือ Realme นั้นโอเคมากแล้วก็การปัดนะครับเป็นรูปแบบของ Color OS ที่เราสามารถที่จะเลือกได้เหมือนกับ Android ตัวของ Pure Google ก็ได้นะครับปุ่มข้างล่างนะครับก็เราสามารถเลือกเป็นแบบ OPPO ก็คือมี4ปุ่มนะฮะไอ้3ปุ่มนะครับก็คือ Back ตัว Reset แล้วก็ Home แต่ว่าจะปรับเป็นของ Google หรือแบบผสมก็คือแบบนี้ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเรียนรู้เช่นถ้าคุณจะต้องการ Back ก็คือ Back ไปเลยแต่ว่าถ้าต้องการเรียกตัวของ Recent ก็คือเราก็แค่ปัดมันขึ้นอย่างที่เห็นนะครับและถ้าสมมติเราต้องการลากขึ้นนะเราก็ลากตัวนี้เลย App Drawer ปื๊ดขึ้นไปก็ทำได้แล้วถ้ากดค้างมันก็จะเข้า Google Assistant นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามันก็เหมาะสมกับการใช้งานของใครหลายๆคนที่ต้องการความเรียบง่ายครับอ้อแล้วสำหรับด้านข้างนี้ก็ยังมีตัวของการบันทึกหน้าจอนะฮะก็คือคุณสามารถที่จะ อัดหน้าจอ Capture Screen หรือเรียกฟังก์ชันต่างๆที่จำเป็นนะครับก็สามารถทำได้โดยจะต้องไปเปิดใน Setting นั่นเองครับ สำหรับฟีเจอร์ของการ Split Screen นะครับหรือว่าการใช้งานพร้อมกัน2หน้าจอนะครับคุณก็แค่เข้า Reset นะครับก็คือกดตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม3จุดข้างบนนะครับแอปไหนที่ใช้ได้จะมีคำว่า Split Screen นะครับ ผมจะลองหาที่แอปที่ใช้ได้นะฮะ ก็น่าจะต้องเป็นอันนี้แหละเสร็จปุ๊บคุณจะต้องเลือกแอปพลิเคชันมาอันหนึ่งนะครับ ผมเลือกคลิกเลละกัน ง่ายดี เท่านี้เองครับคุณก็สามารถที่จะใช้งานได้พร้อมกัน2หน้าจอแล้วสำหรับ Realme 3 และถ้าระบบนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนโปรแกรมนะครับก็คือกดปุ๊บสามารถเปลี่ยนโปรแกรม เนี่ยครับสลับที่กันก็ได้ กดเปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือถ้าจะปิดก็ ปิดวิธีปิดนะครับเข้า Gmail ไปก่อน ลากปิดอย่างนี้เลยจบง่ายๆครับ สำหรับในเรื่องการแสดงผลนะครับกับหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ 1520 x 720 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับสมมติว่าผมต้องการถ่ายปุ๊บ มันก็สามารถแสดงผลได้ค่อนข้างเต็ม เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการชมภาพยนตร์ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ สำหรับกล้องหลังของ Realme 3 นะครับ ก็มาพร้อมกับความละเอียด 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านเป็นเลนส์ depth นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกซูมแบบตัวของ Digital Zoom ได้นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นก็คือเทคโนโลยี AI ซึ่งเราสามารถที่จะปรับตัวของการละลายหลังได้นะฮะ แล้วก็ปรับ Beauty Mode ของตัว การ์ตูนที่อยู่ข้างหน้านี้ ซึ่งจำลองเป็นแบบคนนะครับ ถ้าเป็นกรณี Portrait Mode ก็จะมีการถ่ายหน้าชัดหลังละลายออกมาให้อัตโนมัติ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมาก แต่ว่าถ้าระยะของวัตถุนั้นห่างไปนะครับ เราก็จะเลื่อนเข้าไปใกล้ๆเนี่ยครับ พอเลื่อนเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย แล้วถ้ามันขึ้นคำว่า depth นะฮะ ก็ คือมันก็จะละลายให้อัตโนมัติ แต่ตอนนี้ เราขอข้ามไปก่อน เพราะว่าลูกเล่นกล้องนั้นอลังการเยอะมาก เพราะว่ามันสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอได้ระดับ Full HD นะฮะ แล้วก็มีโหมดต่างๆมาให้นะครับ ตามที่เห็นเลย มีตั้งแต่ Nightscape นะครับ ถ่ายภาพกลางคืน ซึ่งเราจะมี search ให้นะครับ มี Panorama ก็คือถ่ายภาพแบบมุมกว้างสุดๆ มีการถ่าย Expert ก็คือเป็นโหมด Pro แล้วก็ Time Lapse รวมถึง Slow Mo มาให้ในตัวเดียว เรียกได้ว่าลูกเล่นของมันนั้นครบครันมากเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ กลับมาในโหมดของ Photo มันก็จะมีข้างบนนะครับ เป็นปุ่มที่เพิ่ม Chroma Boost ก็คือเพิ่มสี แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการเลือกฟิลเตอร์ที่เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้านับไปแล้วก็ประมาณ 10 กว่าแบบนั่นเอง เรียกได้ว่าตัวของฟีเจอร์ของมือถือตัวนี้นั้น จัดหนักจัดเต็มอย่างมากเลยทีเดียวครับ สำหรับกล้องหน้าของ Realme 3 นะครับ ก็จะมีความละเอียดที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ อย่างที่รู้ๆกันดี แน่นอนว่า Beauty Mode ของมันนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ หลากหลายรูปแบบตั้งแต่ความละมุนของใบหน้าหน้าเล็ก เอาหน้าเล็กกว่า แล้วก็มีการปรับ ตัวของสี มีดวงตาจมูก makeup แล้วก็ 3D เรียกได้ว่าปรับได้เยอะ มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับมือถือตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าโหมด Portrait ละลายหลังได้นะครับ ซึ่งเราจะจับใบหน้าแล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกเนี่ยตืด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 เยอะมากนะครับ ก็เยอะพอกับกล้องหลังอย่างที่เห็นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับมันก็ยังถ่ายวิดีโอได้ แต่โหมดของกล้องนั้นก็จะเหลือแค่ Time Lapse และ Panorama แต่ Panorama นั้นก็คือการถ่ายก็คือยกมือถือฟับฟับแบบนี้เท่านั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่าเอ้ยอยากหวังว่าเอ้ยมันจะเก่งอะไรมากมาย กล้องมันก็ประมาณนี้ก็ถือว่าสมค่าตัวมันละครับ ด้านคะแนนประสิทธิภาพของ Realme 3 นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ 128,172 คะแนนนะครับ จาก AnTuTu เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ แน่นอนว่าพอมันดูแล้วเนี่ย CPU นั้นค่อนข้างทำคะแนนได้ดีนะครับ แล้วก็ UX แล้วก็ตามด้วย GPU นะครับ มาดูสเปคกันเลยดีกว่านะครับ สเปคของ Realme 3 นะครับ ก็มีดังนี้ครับ ขุมพลังเป็น MediaTek นะครับ Helio P60 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ มาการ์ดจอ Mali G72 นะครับ แล้วก็มีหน้าจอความละเอียดที่ HD+ แรมเครื่องนี้นะครับ เฉพาะเครื่องนี้ที่ได้รีวิวนะครับ จะมีทั้งหมด4 กิกความจำในตัว 64 นะครับ แต่ว่า Realme 3 จะมีให้เลือก 2 ขนาดก็คือแรม3 กิกความจำในตัว 32 กิกก็ราคาจะลดลงมาย่อมเยาวกว่านะครับ ตัวของ การ์ดจอนั้นก็ให้การตอบสนองที่ดี แล้วก็หน้าจอใหญ่โตใช้ได้นะฮะเรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยขาดตกบกพร่องอะไรมากมาย แบตเตอรี่นั้นให้มาที่ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอึดแค่ไหนก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อนะครับใช้ Android 9 นะแล้วก็มี Wi-Fi นะครับ 802.11n Bluetooth 4.2 แล้วก็มี GPS แล้วก็การทำงานกับ AGPS ได้นะครับซึ่งการทำงาน GPS นั้นถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ประทับใจเพราะว่าการทำงานของมันไม่ช้าไม่หน่วง แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างราบรื่นเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ต้องการเอามือถือไปใช้ทั้งนำทางแล้วก็ปกตินะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็การเล่นเกมนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อกันในลำดับถัดไปครับ เห็นว่าแบตเตอรี่ของมันนะครับมีขนาด 4,230 มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ การทดสอบแบตเตอรี่นั้นผมได้ทดสอบ 2 โปรแกรมก็คือโปรแกรมชื่อว่า PC Mark นะครับ มันจะรันตั้งแต่ 100 จนถึง 20 นะครับ แล้วก็ตัดออกไป การทำงานของมันนั้นออกมาที่ 10 ชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างนานใช้ได้นะครับ และอีกโปรแกรมหนึ่งอันนี้ผม capture ไว้จอไว้นะครับ ก็คือ Geekbench 4 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ เรียกได้ว่าอึดใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ มือถือตัวนี้นะครับ ก็ นะครับเผื่อใครสงสัยว่าเอ้า8ชั่วโมง50จริงจริงหรือเปล่าอ่ะโอเคครับ ก็เรียกได้ว่าการใช้งานของมันนั้นตอบสนองทั้งการใช้งานเล่นเกมทั่วไปแล้วก็ใช้งานประจำวันอะไรอย่างนี้ได้อย่างสบายสบายเชียวครับระบบจัดการพลังงานก็มีมาให้เป็นแบบ smart ก็คือจัดการเองหรือว่าเราจะเลือกจัดการพลังงานแบบสูงสุดก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าภาพที่ออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นเกม Real Racing ที่ค่อนข้างใช้กราฟิกเยอะนะครับแต่ด้วยขุมพลังของเครื่องนั้นที่ไม่ได้ไปสองรองใครก็ถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับแต่ว่าที่ผมต้องเล่นแบบแปลกๆเนี่ยเพราะว่าไมโครโฟนนั้นอยู่ตำแหน่งที่ผมกำลังตบๆทีนี้ครับมันก็จะทำให้มีการบังเกิดขึ้นฉะนั้นถ้าคุณต้องการเล่นเกมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เสียงดังจริงๆนะครับก็แนะนำว่าพลิกอีกด้านหนึ่งนะ น่าจะดีที่สุดตอนนี้ผมพลิกไม่ทันแหละเพราะว่า เครื่องมันรันไปแล้วนะครับ ปิดท้ายกับมือถือรุ่นนี้นะครับ Realme 3 ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามีคะแนน benchmark ที่ถือว่ากำลังดีแล้วก็รองรับ fast charge ได้รองรับเทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างครบแล้วก็มี CPU รุ่นล่าสุดนะครับเป็นMediaTek นะครับตัวของ Helio P60 ก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถที่จะใช้งานและเล่นเกมได้อย่างดีเหมือนกันนะครับ และแน่นอนว่าความจำก็มีให้เลือกตั้งแต่3กิกกับ4กิกนะครับสำหรับแรมแล้วก็ความจำ64กิก กับ32กิกนะครับสำหรับ ROM แล้วก็เพิ่ม micro SD ได้เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์กับคนที่ต้องการงบประมาณไม่ได้เยอะกับการใช้งานทั่วไปนะครับราคาของมันก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับเปิดตัวอยู่ที่ 4,590 บาทสำหรับรุ่น RAM 3กิก ROM 32กิกและ64กิกนะครับสำหรับ ตัวนี้ราคาที่ 5,990 บาทนะครับ 5,990 บาทย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเห็นบอกว่าถ้าซื้อกับ True Move H นะครับเฉพาะรุ่น RAM 4 ROM 64 กิกจะลดสูงสุดอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับจ่ายค่าเครื่องไปแล้วก็สำหรับคนที่ใช้ True นะครับ18 เดือนขึ้นไปไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าถือว่าเด็ดมากแล้วก็โปรโมชั่นที่ผูกคือ499 บาท ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ราคาไม่แพงแบบนี้ แต่สุดท้ายสำหรับ Realme 3 นะครับก็ยังมีคู่แข่งเยอะพอสมควรแต่ว่าทีนี้เราจะไม่ recap ถึงคู่แข่งว่ามันเป็นอะไรแต่ขอบอกว่านี่คือมือถืออีกตัวหนึ่งที่มากความสามารถกับการใช้งานต่างๆทั้งเล่นเกมแล้วก็ความบันเทิงที่อัดแน่นเต็มพิกัดนะครับในราคาที่สบายกระเป๋าใครสนใจก็อย่าลืมไปจับจองได้ทั้ง True นะครับจะมีสีคลาสสิกนะครับ Classic Black และก็ Lazada นะครับก็จะมี2สีนะครับก็คือสี เป็นสี Dynamic Black นะครับแล้วก็สี Radiant Blue นะครับก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็คงจบลงแต่เพียงนี้ครับพบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง bigglive ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ